สิ่งที่จะเกิดกับวันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ แนวโน้มที่อาจเกิดขึ้นกับคนเกิดวันอาทิตย์ในวันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยประมาณ โอกาสในการแสดงความสามารถ อาจมีโอกาสให้ได้แสดงความสามารถในการทำงานหรือได้รับมอบหมายงานที่สำคัญ ความสำเร็จในหน้าที่การงาน อาจได้รับการยอมรับและชื่นชมจากผู้บังคับบัญชาหรือเพื่อนร่วมงาน ความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้าง อาจมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนฝูงหรือได้รับความช่วยเหลือจากคนรอบข้าง การเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ อาจมีโอกาสเริ่มต้นโครงการใหม่ๆ หรือเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ความสุขและความพึงพอใจ โดยรวมแล้วอาจรู้สึกมีความสุขและพึงพอใจกับชีวิต สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆได้ก่อนใคร สำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์ พลังงานโดยรวม ผู้ที่เกิดวันจันทร์มักจะมีอารมณ์อ่อนไหว มีความคิดสร้างสรรค์ และมีความเมตตาสูงในอนาคตอันใกล้คุณอาจมีโอกาสได้ใช้ความสามารถในการสร้างสรรค์ หรือได้รับความช่วยเหลือจากคนรอบข้าง ความรักอาจมีเหตุการณ์ที่ทำให้ความสัมพันธ์ของคุณกับคนรักอบอุ่นมากขึ้น หรือหากยังโสดอาจมีคนเข้ามาในชีวิต และทำให้คุณรู้สึกดี การงานอาจมีโอกาสได้ทำงานที่เกี่ยวข้องกับความคิดสร้างสรรค์ หรือได้รับมอบหมายงานที่ต้องใช้ความละเอียดอ่อน การเงินอาจมีรายได้เพิ่มขึ้นจากการทำงานที่คุณรัก หรือได้รับเงินจากการลงทุน คำแนะนำ ดูแลสุขภาพ เนื่องจากเป็นคนที่อารมณ์อ่อนไหว ควรดูแลสุขภาพจิตให้ดีพักผ่อนให้เพียงพอ สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆได้ก่อนใคร สำหรับผู้ที่เกิดวันอังคาร พลังงานโดยรวม ผู้ที่เกิดวันอังคารมักจะมีความมั่นใจในตัวเองสูง เป็นคนกระตือรือร้น และมีพลังงานที่แข็งแกร่งในอนาคตอันใกล้คุณอาจมีโอกาสได้แสดงความสามารถในการทำงานหรือได้รับความไว้วางใจจากผู้ใหญ่ ความรักอาจมีเหตุการณ์ที่ทำให้ความสัมพันธ์ของคุณกับคนรักเข้มแข็งมากขึ้น หรือหากยังโสดอาจมีคนเข้ามาในชีวิต และทำให้คุณรู้สึกตื่นเต้น การงานอาจมีโอกาสได้เลื่อนตำแหน่งหรือได้รับมอบหมายงานที่ท้าทาย การเงินอาจมีรายได้เพิ่มขึ้นจากการทำงานหนักหรือได้รับโบนัส คำแนะนำ ดูแลสุขภาพ เนื่องจากเป็นคนที่ทำงานหนักควรดูแลสุขภาพร่างกายให้ดีพักผ่อนให้เพียงพอ สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆได้ก่อนใคร สำหรับผู้ที่เกิดวันพุธ พลังงานโดยรวม ผู้ที่เกิดวันพุธมักจะมีความฉลาดหลักแหลมมีความคิดสร้างสรรค์ และมีเสน่ห์ดึงดูด ในอนาคตอันใกล้คุณอาจมีโอกาสได้แสดงความสามารถในการสื่อสารหรือได้รับความชื่นชมจากคนรอบข้าง ความรักอาจมีเหตุการณ์ที่ทำให้ความสัมพันธ์ของคุณกับคนรักราบรื่นมากขึ้น หรือหากยังโสดอาจมีคนเข้ามาในชีวิต และทำให้คุณรู้สึกประทับใจ การงานอาจมีโอกาสได้ทำงานที่เกี่ยวข้องกับการสื่อสาร หรือได้รับมอบหมายงานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ การเงินอาจมีรายได้เพิ่มขึ้นจากการทำงานที่คุณรัก หรือได้รับเงินจากการลงทุน สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆได้ก่อนใคร สำหรับผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดี พลังงานโดยรวม ผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีมักจะมีความยุติธรรม มีความรับผิดชอบสูง และเป็นที่รักใคร่ของคนรอบข้างในอนาคตอันใกล้คุณอาจมีโอกาสได้แสดงความสามารถในการเป็นผู้นำหรือได้รับความไว้วางใจจากผู้ใหญ่ ความรักอาจมีเหตุการณ์ที่ทำให้ความสัมพันธ์ของคุณกับคนรักมั่นคงมากขึ้น หรือหากยังโสดอาจมีคนเข้ามาในชีวิต และทำให้คุณรู้สึกปลอดภัย การงานอาจมีโอกาสได้เลื่อนตำแหน่งหรือได้รับมอบหมายงานที่สำคัญ การเงินอาจมีรายได้เพิ่มขึ้นจากการทำงานหนักหรือได้รับเงินจากการลงทุน คำแนะนำ ดูแลสุขภาพ เนื่องจากเป็นคนที่รับผิดชอบงานมาก ควรดูแลสุขภาพร่างกายให้ดีพักผ่อนให้เพียงพอ พัฒนาตนเอง หาเวลาเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เพื่อเพิ่มพูนความรู้และทักษะ สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆได้ก่อนใคร สำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์ พลังงานโดยรวม ผู้ที่เกิดวันศุกร์มักจะมีเสน่ห์ดึงดูด มีความคิดสร้างสรรค์ และมีความรักในศิลปะ ในอนาคตอันใกล้คุณอาจมีโอกาสได้ใช้ความสามารถในการสร้างสรรค์ หรือได้รับความชื่นชมจากคนรอบข้าง ความรักอาจมีเหตุการณ์ที่ทำให้ความสัมพันธ์ของคุณกับคนรักโรแมนติกมากขึ้น หรือหากยังโสดอาจมีคนเข้ามาในชีวิต และทำให้คุณรู้สึกประทับใจ การงานอาจมีโอกาสได้ทำงานที่เกี่ยวข้องกับความคิดสร้างสรรค์ หรือได้รับมอบหมายงานที่ต้องใช้ความละเอียดอ่อน การเงินอาจมีรายได้เพิ่มขึ้นจากการทำงานที่คุณรัก หรือได้รับเงินจากการลงทุน คำแนะนำ ดูแลสุขภาพ เนื่องจากเป็นคนที่ใช้จินตนาการมาก ควรดูแลสุขภาพจิตให้ดีพักผ่อนให้เพียงพอ สร้างความสัมพันธ์ที่ดี ดูแลรักษาความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงานและเจ้านายให้ดี สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆได้ก่อนใคร สำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์ พลังงานโดยรวม ผู้ที่เกิดวันเสาร์มักจะมีความรับผิดชอบสูงมีความอดทน และมีความมั่นคงในชีวิต ในอนาคตอันใกล้คุณอาจมีโอกาสได้แสดงความสามารถในการทำงานหรือได้รับความไว้วางใจจากผู้ใหญ่ ความรักอาจมีเหตุการณ์ที่ทำให้ความสัมพันธ์ของคุณกับคนรักมั่นคงมากขึ้น หรือหากยังโสดอาจมีคนเข้ามาในชีวิต และทำให้คุณรู้สึกปลอดภัย การงานอาจมีโอกาสได้เลื่อนตำแหน่งหรือได้รับมอบหมายงานที่สำคัญ การเงินอาจมีรายได้เพิ่มขึ้นจากการทำงานหนักหรือได้รับเงินจากการลงทุน คำแนะนำ ดูแลสุขภาพ เนื่องจากเป็นคนที่รับผิดชอบงานมาก ควรดูแลสุขภาพร่างกายให้ดีพักผ่อนให้เพียงพอ พัฒนาตนเอง หาเวลาเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เพื่อเพิ่มพูนความรู้และทักษะ ควบคุมอารมณ์ เนื่องจากเป็นคนที่มีความอดทนสูง ควรฝึกควบคุมอารมณ์ให้ดี สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆได้ก่อนใคร